ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า อย่าได้ถามหาความซื่อสัตย์ใดๆกับคนที่ชอบโกหกหลอกลวง เพราะเราจะไม่มีวันพบอย่างแน่นอนครับ โทษของการโกหกหลอกลวงนั้น ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวว่า จะมีความเป็นอยู่ที่ไม่ค่อยดีนัก จะมีความรู้สึกอึดอัดในการใช้ชีวิตประจำวัน และรู้สึกสับสนอยู่กับตัวเองตลอดเวลา และบางคนก็อาจจะมีนิสัยดื้อด้านไม่ยอมรับความจริงที่เกิดขึ้น ท่านว่าถ้าบาปจากการชอบโกหกหลอกลวงถูกสั่งสมเอาไว้มาก คนที่ชอบโกหก ก็ย่อมจะเลื่อนฐานะตัวเองไปเป็นคนที่ลวงโลก เพราะบางคนก็โกหกได้หน้าตาย วันๆคิดแต่งแต่เรื่องโกหกหลอกลวงคนอื่น และก็หลอกลวงตัวเองไปด้วย ว่าตัวเองกำลังพูดในเรื่องจริงในเรื่องที่ถูก ท่านว่านี่คือความผิดธรรมชาติอย่างใหญ่หลวง และก็ทำให้คนที่ชอบโกหกดูไม่น่าคบ เมื่ออยู่ใกล้ๆก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ เพราะการพูดโกหกทุกครั้ง ท่านว่าคือการบิดเบือนความจริง และมันก็จะมีผลสะท้อนทำให้ความจริงนั้นบิดเบี้ยวไปด้วย จนอาจจะถูกเข้าใจผิด หรือถูกใส่ร้าย และจิตของคนที่ชอบโกหกหลอกลวงนั้น ก็ย่อมมีความบิดเบี้ยวไปด้วยเช่นกัน ซึ่งจิตของคนที่บิดเบี้ยวนี้ท่านว่าก็ย่อมจะเหมาะกับภพภูมิใหม่ที่บิดเบี้ยว ที่เต็มไปด้วยความหลอกลวงและความผิดหวัง เหมือนกับบางท่าน วันนี้อาจจะพบเจอแต่เรื่องที่ดี แต่พรุ่งนี้ก็อาจจะกลับกลายเป็นเจอเรื่องร้ายแบบไม่ทันตั้งตัว จนทำให้รู้สึกช้ำใจ รู้สึกทรมาน และเมื่อตายไปแล้ว ท่านว่าถ้ายังพอมีบุญมีวาสนาที่ได้กลับมาเกิดใหม่บนโลกมนุษย์ ก็ย่อมจะมีชีวิตที่ไม่แน่นอน อยู่ด้วยความทุกข์ลำบากใจ แต่ถ้าหากตายไปแบบคนที่ลวงโลกที่ชอบปั้นน้ำเป็นตัวชอบพูดโกหกจนเป็นนิสัยถ้าหากยังมีบุญพยุงอยู่ท่านว่าก็ยังไม่ร่วงไปถึงนรก ก็อาจจะไปอยู่ในภพเดรัจฉานภูมิแต่หากตายแบบคนลวงโลกที่วันๆได้แต่เยาะเย้ยถักถางหรือโกหกหลอกลวงคนอื่น และมองคนอื่นโง่กว่าตนเองอยู่เสมอ ท่านว่าหากเป็นคนแบบนี้ก็จัดว่ามีความเหมาะสมที่จะไปอยู่ในนรกภูมิครับ คนที่มีจิตใจเป็นปกติ ท่านว่าย่อมจะไม่มีความคิดที่จะไปพูดโกหกหรือไปหลอกลวงใครเพราะการที่คนคนหนึ่งจะไปโกหกหลอกลวงคนอื่นได้เขาจะต้องใช้จิตที่เป็นทุกข์จึงจะสามารถสร้างเรื่องใหม่ขึ้นมาเพื่อโกหกได้ และก็จะเข้าใจเองว่าคำโกหกเล็กๆน้อยๆก็คงไม่สามารถจะก่อภัยอันตรายได้ แต่หารู้ไหมคนที่ถูกหลอกเมื่อรู้ตัวว่าโดนหลอกเขาก็จะมีความทุกข์ทรมานเป็นอย่างมาก ยิ่งถ้าเราเป็นคนไปหลอกเขาเองจิตใจของเราก็คงจะไม่มีความสุข ท่านว่าความทุกข์นั้นมันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ที่เราคิดอยากจะโกหกหลอกลวงคนอื่น แล้วความทุกข์จะมีมากขึ้นอีกก็ต่อเมื่อตอนที่เราได้ตัดสินใจโกหกหลอกลวงคนอื่นไปแล้วแต่ความทุกข์ต่างๆมันก็ยังไม่จบสิ้นอยู่แค่นั้น ท่านว่าหากเราโกหกคนอื่นได้สำเร็จ เราจะเห็นความรู้สึกตัวเองว่ามันจะมีสองภาค ซึ่งภาคหนึ่งก็คือเรารู้ในความจริง และอีกภาคหนึ่งก็คือเรารู้ว่ามีความลวงซ้อนในความจริงขึ้นมาอีกชั้นหนึ่ง และหากเราเองที่เป็นคนหลอกลวงก็จะต้องคอยปกปิดความลวงนั้นเอาไว้ตลอดเวลา ยิ่งถ้าหากความลวงที่กลบความจริงมีมากเท่าไหร่ เราก็จะรู้สึกว่ามีหน้ากากมาปิดบังหน้าตาของเรามากขึ้นเท่านั้น ท่านว่าบางคนเมื่อพูดโกหกหลอกลวงคนอื่นได้สำเร็จ ก็อาจจะรู้สึกภูมิใจ เพราะไปหลงผิดคิดว่าตัวเองนั้นเป็นคนฉลาด คนอื่นเป็นคนโง่ จึงได้หลงตัวเองไปเชื่อและกระทำในสิ่งที่ผิด หลงไปตัดสินใจกระทำในเรื่องโง่ๆ ซึ่งเป็นการนำพาตัวเองไปอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยบาปกรรม ความทุกข์ร้อน และความทรมานครับ ครูบาอาจารย์ท่านให้ข้อคิดเตือนสติว่าการโกหกหลอกลวงคนอื่นนั้น มันไม่สามารถที่จะทำให้จิตใจของเราสว่างขึ้นได้ มีแต่จะทำให้หม่นหมองลง และคิดทำอะไรก็จะไม่เจริญ ท่านว่ามีคนจำนวนไม่น้อยที่อยากจะได้ความสบายใจ จึงได้ก่อบาปด้วยการพูดโกหกหลอกลวง ยิ่งถ้าอยากได้ความสบายใจมาก ก็จะยิ่งพูดโกหกหลอกลวงคนอื่นมากขึ้น และบางคนก็ทำจนติดเป็นนิสัย ท่านว่าความน่ากลัวก็คือ บาปนั้นสามารถสั่งสมตัวได้ ยิ่งถ้าเราสร้างเรื่องโกหกหลอกลวงคนอื่นมากขึ้นเท่าไหร่ จิตใจของเราก็จะยิ่งอึดอัดทรมาน และเป็นทุกข์มากขึ้นเท่านั้น ฉะนั้นถ้าเราไม่อยากเป็นทุกข์ ไม่อยากทรมาน และไม่อยากรู้สึกอึดอัดกับการใช้ชีวิตประจำวัน ท่านว่าเราก็จงอย่าไปพูดโกหก หรือหลอกลวงใครเป็นอันขาด จงคิดและพูดแต่ในเรื่องที่เป็นความจริงเท่านั้นครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟัง พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ